สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้ ตรงกับวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พี่น้อง เพิ่นพามาเบิ่ง แม่พันธุ์นะครับ ที่เลี้ยงไว้อยู่ในบ่อซีเมนต์นะครับ นี่ อายุเก้าเดือนครับ เห็นไหมครับสวยงามบ่พี่น้อง เลี้ยงยากๆพี่น้องเลี้ยงแม่พันธุ์ช่วงนี้ ช่วงหน้าหนาวนี่ เมื่อวานนี่ผมมาอยู่ตายไปตัวหนึ่งนะครับ นี่ผมไม่ได้เปลี่ยนน้ำนะครับ ตายไปตัวหนึ่งไหมเมื่อวานนี่ผมตอนเช้าผมไปเหตุงานผมไม่ได้เปลี่ยนน้ำบ่ล่ะ ตอนเย็นก็ไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันมื้อเช้ามาเบิ่งตายตัวหนึ่งนะครับบวมน้ำตายนะครับ แสดงว่าถ้าหากเขามาเปลี่ยนน้ำนี่ น้ำนี่มีอิทธิพลนะครับน้ำเมานี่มีผลเลยนี่ครับนี่ ตัวนึงก็เห็นเป็นแผลตัวนึงพี่น้องแผลเบิ้งวางเนี่ย นะครับเราต้องเอาออกไปใส่บ่ออนุบาลนะครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับโอ้อยู่เขาอยู่ทั้งคน นะครับแม่พันธุ์นี่ เดซมอริไปหนึ่งตัวนะครับบ่ได้เปลี่ยนน้ำหนึ่งมือนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำนี่มีอิทธิพลนะครับสำคัญมากนะครับ น้ำต้องสะอาดนะครับในในการเลี้ยงกบพ่อแม่พันธุ์นะครับผมว่า ในการเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ได้พี่น้องแต่ว่าบ่ออื่นผมบ่ฮู้นะครับ ไปเบิ่งนี่ ในนี่ก็ตายไปสองนี่บ่อนี่ หมู่บ้านโอ้เศร้านี่ เนี่ยพ่อพันธุ์ตายไปสองบ่ได้เปลี่ยนน้ำเหมือนกันนะครับน้ำบ่ได้เปลี่ยนเหมือนกันเอาเปลี่ยนตอน ว่านตอนเช้าบ่ได้เปลี่ยนตอนเย็นก็บ่ได้เปลี่ยนบ่อยู่ ลูกชายก็บ่อยู่นะครับ ตายไปสองเช้ารวมเป็นพ่อแม่พันธุ์นี่ละสามนะครับนี่ เห็นว่าพี่น้องนี่ เห็นว่าปากเปื่อยยังเกิดขึ้นอีกอยู่ มือตัวหนึ่งนะครับเราต้องแยกออกได้พี่น้อง ว่าแยกมีปัญหานะครับ เห็นว่าครับพี่น้อง เพิ่งอีกบ่อหนึ่งครับ บ่อนี้บ่ตายบ่อนี้ทน ตายมาหลายแล้วบ่อนี้ผมว่า เห็นว่าพี่น้อง บ่เป็นหยังบ่อนี่ แต่ว่ามีตัวป่วยอยู่นี่ตัวป่วย ขามันขา เป็นขาเขาพี่น้องแดงๆขาเป็นแผลต้องเอาออกคือกันพี่น้อง ถ้าเราเห็นมันก็เฝ้าออกได้นี่ตัวนี้ โอ้มันบ่ง่ายเลยพี่น้องเลี้ยงน้ำน้ำหนาวนะครับ มันจะเป็น ปากเท้าเปื่อยนะครับนี่ ตัวใดดีๆอยู่ดีๆก็ปลอดภัยนะครับนี่ตัวใดบ่เปื่อยก็ปลอดภัยนะครับตัวนึง ขากันแผล ที่ว่าเขากัดกันบ่แม่นหรอกพี่น้องมันเป็นเชื้อโรคครับ ก็ต้องป้องกันเชื้อโรคเขาดีๆนะครับ มันเอาปอแปะอยู่งามดีเลยพี่น้องอยู่ตรงนั้น เป็นตัวนี้ก็งามดีพี่น้องเห็นบ่งามงาม ว่าถ้าเขาบ่ป่วยนะครับ อย่างนั้นเขาป่วยแล้วนี่เป็นตัวนี้ ป่วยอยู่เห็นว่าขาเขา ตามนั้นนะครับมันก็ต้องแยกไปรักษาเขาดีๆ หรือเอายาให้กินก็ได้บ่บ่รักษาว่าแยกก็ต้องรักษาเขาโดยเอายานะครับนั่นตัวนึง เบิ่งไปเลยก็มีสุโตไหมพี่น้อง มันติดเชื้อไปเรื่อยๆนะพี่น้องเราต้องแยกออก ถ้าไม่แยกออกก็ติดหมู่เขาไปเรื่อยๆอีกนะครับ ยากเลี้ยงยากพี่น้อง มืออ่อนๆนี่ แต่ว่าคันมือเก่าแล้วนี่เพิ่นเลี้ยงบ่ยากเด้นะครับผมว่า ถ้ามืออ่อนแบบผมเลี้ยงยากนะครับ ไปเบิ่งบ่อนี่เบิ่งแม่พันธุ์ตรงนี้พี่น้อง เพียอักลากอยู่เพียหมู่เพีย เห็นบ่พี่น้อง อยู่ดีไปนั่งหมู่นี่ รู้สึกว่าหมู่นี่รู้สึกว่าปลอดภัยกว่าหมู่นั่นโอ้มีแผลกันมีแผลขาตัวนึง อยู่ขานะครับเป็นแผลกัน แต่เดี๋ยวยาให้เขากินที่เขาน่ะพี่น้อง คำว่ายากินไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวยาฟอกกินสัก คือเสียยาแก้ปากเท้าเปื่อยปากเท้าเปื่อยดีกว่าเนาะพี่น้องมันไม่ได้เป็นแนวอื่นไหม ไม่ได้เป็นบวมน้ำไม่ได้เป็นกระแตเวียนแต่ว่าบวมน้ำตายหนึ่งเท่ามือเท่านี่บวมน้ำตัวหนึ่งเด้ ตายไปตัวหนึ่งมือเท่านี่นะครับบวมน้ำนะครับ ถ้าเสียยายังให้กินดีนะครับ เป็นจักทีจังไร เบิ่งบอกในช่วงนี้พี่น้อง เราก็ค่อยๆเบิ่งไปนะครับ นี่ ท้ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆหรอก บ่มีนำมาฝากมาตอนพี่น้องมื้อนี้ก็เอากบ พ่อแม่พันธุ์นี่มาฝากมาตอน ส่วนลูกออดมื้อแลงจังสิไปถ่ายพี่น้องยามเว้นมัน กบน้อยมันขึ้นแพร่หลายแหละมื้อแลงก็สิไปถ่าย ยามเว้นมันถ่ายยากมันแล่นหนีนะครับ มันย้านนะครับเส้นนี้ปุ๊บไปอยู่ฝั่งทางพุ่น เบิ่งบ่ชัดเจนนะครับ เอาเอาเบิ่งหน่อยๆพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้า บวกต้นไข่ลืมซับไข่เด้อพี่น้องกดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ